ไอ้ ข้อความที่เราคอมเมนต์เนาะจ้ะเนาะ เพิ่นบ่ให้
ปลาร้านะครับเนาะ ผักบ่ได้ใส่ครับ ใส่ว่าแมงลักนิดนึงครับ
ซ่าหลายก็เซาเฮ็ดใหม่
แซ่บเลยเหมาเด้อครับ เองเฮ็ดเองครับ
เอาส่ำนี้ล่ะจ้ะเพื่อนๆยายลินมาทักทายเว้าสู่ฟังซื่อๆนี่ล่ะจ้ะเพื่อนๆแต่ว่ายายลินก็ดันทุรังตอบคือเก่า ตอบไปแล้วก็ขึ้นลบความคิดเห็นออกบางส่วนแสดงความคิดเห็น สี่หมื่น กินกล้วยกับกาแฟจ้ะเพื่อนๆ ไอ้ ข้อความที่เราคอมเมนต์เนาะจ้ะเนาะ เพิ่นบ่ให้
เองเฮ็ดเองครับ
เอาส่ำนี้ล่ะจ้ะเพื่อนๆอย่าลืมมาทักทายเว้าสู่ฟังซื่อๆ เล่นเฟซเล่นหยังซุมื้อก็เล่นยากจ้ะเพื่อนๆบ่คือแต่กี้
เพาะหน่อไม้ครับผม
เฮ็ดหยังก็
ปลาร้านะครับเนาะ ผักบ่ได้ใส่ครับ ใส่ว่าแมงลักนิดนึงครับ
ซ่าหลายก็เซาเฮ็ดใหม่
แซ่บเลยเหมาเด้อครับ
กินกล้วยกับกาแฟจ้ะเพื่อนๆ ไอ้ ข้อความที่เราคอมเมนต์เนาะจ้ะเนาะ เพิ่นบ่ให้
เองเฮ็ดเองครับ
เอาส่ำนี้ล่ะจ้ะเพื่อนๆอย่าลืมมาทักทายเว้าสู่ฟังซื่อ
เองเฮ็ดเองครับ
เอาส่ำนี้ล่ะจ้ะเพื่อนๆอย่าลืมมาทักทายเว้าสู่ฟังซื่อเพื่อน ก็ยังเป็นคือเก่าล่ะจ้ะ ตอบได้ อันหนึ่งเพิ่นก็ขึ้นบอกว่าลบ กินกล้วยกับกาแฟจ้ะเพื่อนๆมีแต่ผิดมีแต่ผิด
ก็หมกหม้อใส่หมูนะครับ สมุนไพรใส่น้ำนะครับ
อวยไปทางใดก็ผิด
ใส่ข้าวเปลือกกับไอ้ หมู
มีแต่ผิดมีแต่ผิด
ก็หมกหม้อใส่หมูนะครับ สมุนไพรใส่น้ำนะครับ
อวยไปทางใดก็ผิด
ใส่ข้าวเปลือกกับไอ้ หมู เองเฮ็ดเองครับ
เอาส่ำนี้ล่ะจ้ะเพื่อนๆอย่าลืมมาทักทายเว้าสู่ฟังซื่อ กินกล้วยกับกาแฟจ้ะเพื่อนๆมีแต่ผิดมีแต่ผิด
ก็มกหม้อใส่หมูนะครับ สมุนไพรใส่น้ำยางครับ
อวยไปทางใดก็ผิด
ใส่ข้าวเบือกับไก่ หมู นะ
กินกล้วยกับกาแฟจ้ะเพื่อนๆ คือเก่าล่ะจ้ะเพื่อนๆแต่ยายลินก็ตอบหมู่คือเก่า แล้วแต่ ยายลินก็ ตอบคอมเมนต์หมู่ยังบ่ทันได้ เด้อจ้ะเพิ่น กินกล้วยกับกาแฟจ้ะเพื่อนๆ
ปลาร้านะครับเนาะ ผักก็บ่ได้ใส่ครับ ใส่ว่าแมงลักนิดนึงครับ
ซ่าหลายก็เซาเฮ็ดใหม่
แซ่บเลยเหมาเด้อครับ
เล่นเฟซเล่นหยังซุมื้อก็เล่นยากจ้ะเพื่อนๆ ก็คือแต่กี้
เพาะหน่อไม้ครับผม
เฮ็ดหยัง สวัสดียามมื้อเช้าจ้าเพื่อนๆ ยายลินก็มาทักทายเพื่อนๆคือเก่าละจ้ะมื้อนี้วันอาทิตย์เนาะจ้ะเนาะ กินกาแฟจ้ะเพื่อนๆ
ปลาร้านะครับเนาะ ผักก็บ่ได้ใส่ครับ ใส่ว่าแมงลักนิดนึงครับ
ซ่าหลายก็เซาเฮ็ดใหม่
แซ่บเลยเหมาเด้อครับ
มีแต่ผิดมีแต่ผิด
ก็มกหม้อใส่หมูนะครับ สมุนไพรใส่น้ำยางครับ
อวยไปทางใดก็ผิด
ใส่ข้าวเบือกับไก่ หมู นะ
กินกล้วยกับกาแฟจ้ะเพื่อนๆยายลินก็ ตอบคอมเมนต์หมู่ยังบ่ทันได้ เด้อจ้ะเพิ่น ไอ้ ข้อความที่เฮาคอมเมนต์เนาะจ้ะเนาะ เพิ่นบ่ให้มีแต่ผิดมีแต่ผิด
ก็มกหม้อใส่หมูนะครับ สมุนไพรใส่น้ำยางครับ
อวยไปทางใดก็ผิด
ใส่ข้าวเบือกับไก่ หมู นะ
ยายลินก็ ตอบคอมเมนต์หมู่ยังบ่ทันได้ เด้อจ้ะเพิ่นนี่ล่ะจ้ะเพื่อนๆแต่ว่ายายลินก็ดันทุลังตอบคือเก่า ตอบไปแล้วก็ขึ้นลบความคิดเห็นออกบางส่วนแสดงความคิดเห็น สี่หมื่น ยายลินก็ ตอบคอมเมนต์หมู่ยังบ่ทันได้ เด้อจ้ะเพิ่น กินกล้วยกับกาแฟจ้ะเพื่อนๆ มีแต่ผิดมีแต่ผิด
ตัวมกหม้อใส่หมูนะครับหนุ่มสกลก็ใส่น้ำยานางครับ
อวยไปทางใดก็ผิด
ใส่ข้าวเบือกับไอ้ หมูน้ำปลาร้านะครับเนาะ ผักผมก็ได้ใส่ครับ ใส่ว่าแมงลักนิดนึงครับ
อยากซ่าหลายก็เซาเฮ็ดใหม่
อย่างแซ่บเลยเหมาเด้อครับ
ไอ้ ข้อความที่เรา คอมเมนต์เนาะจ้ะเนาะ เพิ่นบ่ให้ ไอ้ ข้อความที่เรา คอมเมนต์เนาะจ้ะเนาะ เพิ่นบ่ให้ ไอ้ ข้อความที่เรา คอมเมนต์เนาะจ้ะเนาะ เพิ่นบ่ให้ ยายลินก็ ตอบคอมเมนต์หมู่ยังบ่ทันได้ เด้อจ้ะเพิ่น สวัสดียามมื้อเช้าจ้าเพื่อนๆยายลินก็มาทักทายเพื่อนๆคือเก่าละจ้ะมื้อนี้วันอาทิตย์เนาะจ้ะเนาะ กินกาแฟจ้ะเพื่อนๆนี่ล่ะจ้ะเพื่อนๆแต่ว่ายายลินก็ดันทุลังตอบคือเก่า ตอบไปแล้วก็ขึ้นลบความคิดเห็นออกบางส่วนคือเก่าล่ะจ้ะเพื่อนๆแต่ยายลินก็ตอบหมู่คือเก่า แล้วแต่ เฮ้ยเล่นเฟซเล่นหยังซุมื้อก็เล่นยากจ้ะเพื่อนๆ
สวัสดีครับเพื่อนๆชาเดี่ยวชาวทวิตเตอร์นะครับผมหนุ่มสกลก็ได้
บ่คือแต่กี้
เพาะหน่อไม้ครับผม
เฮ็ดหยังก็มีแต่ผิดมีแต่ผิด
ตัวมกหม้อใส่หมูนะครับหนุ่มสกลก็ใส่น้ำยานางครับ
อวยไปทางใดก็ผิด
ใส่ข้าวเบือกับไอ้ หมูน้ำเองเองเองครับ เองนะครับ
เอาส่ำนี้ล่ะจ้ะเพื่อนๆยายลินมาทักทายเว้าสู่ฟังซื่อๆสวัสดียามมื้อเช้าจ้าเพื่อนๆยายลินก็มาทักทายเพื่อนๆคือเก่าละจ้ะมื้อนี้วันอาทิตย์เนาะจ้ะเนาะ
ไม่อร่อย
กินกาแฟจ้ะเพื่อนๆ ไอ้ ข้อความที่เราคอมเมนต์เนาะจ้ะเนาะ เพิ่นบ่ให้ เฮ้ยเล่นเฟซเล่นหยังซุมื้อก็เล่นยากจ้ะเพื่อนๆบ่คือแต่กี้
สวัสดีครับเพื่อนๆชาเดี่ยวชาวทวิตเตอร์นะครับผมหนุ่มสกลก็ได้ เพาะหน่อไม้ครับผม
เฮ็ดหยังก็ เฮ็ดเล่นเฟซเล่นหยังซุมื้อก็เล่นยากจ้ะเพื่อนๆบ่คือแต่กี้
สวัสดีครับเพื่อนๆชาวชาวทวิตเตอร์นะครับผมหนุ่มสกลก็ได้ เพาะหน่อไม้ครับผม
เฮ็ดหยังก็ กินกล้วยกับกาแฟจ้ะเพื่อนๆ
ปลาร้านะครับเนาะ ผักผมก็ได้ใส่ครับ ใส่ว่าแมงลักนิดนึงครับพอกิน
อยากซ่าหลายก็เซาเฮ็ดใหม่
แซ่บเลยเหมาเด้อครับ
ยายลินก็ ตอบคอมเมนต์หมู่ยังบ่ทันได้ เด้อจ้ะเพื่อน
เฮ็ดเองเฮ็ดเองครับ ทำเองนะครับผม
เอาส่ำนี้ล่ะจ้ะเพื่อนๆยายลินมาทักทายเว้าสู่ฟังซื่อๆ
ไม่อร่อย